ขอถามหน่อยครับคุณข้าวฟ่างคุณข้าวฟ่างอายุเท่าไหร่แล้วฮะตอนนี้
<chuckles> 16ค่ะ
ฮะ16
<laughs> โอ๊ยแต่ส่วนใหญ่ชอบผู้ชายอวบนะคะแบบกอดอุ่นๆ
อวบกอดอุ่นๆเอาครับใคร่อ้วนครับมาโชว์พุงเลยครับโชว์พุงเลยครับคุณหุ่นหมีว่างั้นชอบไหมหุ่นหมี
ใช เออชอบอยู่นะมันดูแบบนุ่มนิ่มดีอะค่ะ
นุ่มนิ่มอะไรมันนิ่มๆนะครับเนี่ยได้เรารวมตัวจะเปิดบ่อฮะไม่เกิดอะไรขึ้นครับแบบคุณสองคนที่ตกลงปรงใจมาเป็นแฟนกัน
ก็เปิดเพลงจีบกันไปจีบกันมาค่ะ
เปิดเพลงมาคบกันดูไหมแล้วไงต่อครับ
ก็เลยได้คบกันค่ะ
ก็คือคุณก็ตกลงเหรอหรือว่าไงหนูก็ตกลงเหรอหรือยังไง
แซมมี่จะดูร้ายกาจมากเลยนะคะเพราะแซมมี่เป็นคนเปิดเพลงนั้นค่ะ
เอ้า
<laughs>
ผมไปทำแล้วรายการนะผมไม่ทำละ
มีแก่กว่าหมาไอ้บ๊อบอีกนะครับ
ขออยากแบบ
Once upon a time
อยากคุย Discord
ใคร
in the middle of
ด้วยอะไรประมาณเนี้ย <chuckles> เออ
สวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีคนไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้พบกับเราอีกแล้วกับรายการ เดอะกามเวอร์ ครับ EP ที่ 18 แล้วครับวันนี้ EP นี้เป็น EP ที่ถูกเรียกร้อง request กันมาเยอะมากที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ติดอันดับ top 3อ่ะคนนี้เป็นเขาเรียกว่า ไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำไมถึงเป็นที่รักของมวลมหาประชาชนอะไรขนาดนั้นครับสำหรับ
โอ้โฮ
EP นี้มาเพื่อไม่การเสียเวลานะฮะอย่าลืมนะฮะเพื่อไม่พลาดรายการสำคัญแบบนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะเพื่อไม่พลาดจริงๆนะรายการแบบนี้นะฮะมีอยู่รายการเดียวเท่านั้นที่เดียวเท่านั้นครับกับรายการ เดอะกามเวอร์ นะเมื่อไม่การเสียเวลาครับ EP นี้เราไปทำความรู้จักกับผู้หญิงคนนี้อะไรกันชื่ออะไร
โอซีชื่อข้าวฟ่างค่ะ
ข้าวฟ่างแม่
ใช่
มีคนอยากกินข้าวขึ้นมาเลยทีเดียวเชียวฮะชื่ออย่างนี้
กินอยู่พอดีเลยครับ
อ่ะขอถามหน่อยครับคุณข้าวฟ่างคุณข้าวฟ่างอายุเท่าไหร่แล้วฮะตอนนี้
<chuckles> 16ค่ะ
ฮะ16
<laughs>
16
ใช่ค่ะ <chuckles>
อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
จริงค่ะเพิ่งอยู่ม.4 เอง
มันเป็น EP ที่หนักใจจังเว้ย FBI Open Up นะอย่าพึ่งนะ FBI อย่าพึ่งนะฮะ
ไปเลยครับ ตอนนี้จังหวะแล้วที่เจ้าหน้าที่เข้ารวบนะครับเข้ารวบคุณบ๊อบนะครับ คุณบ๊อบธนาคารเข้ารวบนะครับ เรียบร้อยครับโดนคดีพรากผู้เยาว์นะครับ ตอนนี้
โอ้โห อ่ะมานิดนึงครับคุณฟ้างครับอายุ16คือตอนนี้กำลังเรียนอยู่เพิ่งขึ้นม.4 เหรอฮะหรือว่าไง
กำลังเรียนม.4 อยู่ค่ะ
ขึ้นกำลังเรียนม .4 อยู
ข้าวฟ่างโน 1 ครับแบบ
่ โอ้โหไปไม่เป็นเลยครับคือถามอะไรได้ไม่มากเลยอ่ะคุณฟ้างเรียนอยู่เรียนอะไรลองบอกหน่อยสิ
เออตอนนี้เรียน home school ค่ะเรียนที่บ้านนะคะมีครูมาสอนที่บ้านค่ะ
โฮม โอ้ ทำไมถึงจะเป็นแบบ มีครูมาสอนที่บ้านนะครับเพราะอะไร
เออแม่อยากให้เรียนที่บ้านค่ะเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่มันวิกฤตโควิดค่ะแม่ก็เลยอยากให้เรียนที่บ้านใช่
มัน อ่ะอ๋ออยากให้เรียนที่บ้าน
ใช่ค่ะใช่
ไม่อยากให้ไปนี่แล้วมันเป็นการเรียนอย่างไงครับลองบอกให้เราฟังหน่อยวันเรียนอ่ะ
อ๋อวัน คือมันแล้วแต่เดือนนะคะว่าแม่อยากให้เรียนวิชาอะไรแล้วแม่ก็จะกอง <laughs> จองคอร์สนั้นมาค่ะว่าแบบเอออยากให้เรียนอาทิตย์นี้อยากให้เรียนวิชานี้ก็จะเรียนทั้งวันเรียนเป็นอาทิตย์หนึ่งใช่
อ๋อก็คือแบบเลือกวิชาได้เองเลยด้วย
ใช่ค่ะใช่
ว่าจะเรียนอะไรเป็นเดือนเหรอครับคอร์สหนึ่ง
เป็นเดือนจนกว่าจะ ไปสมัครโรงเรียนได้ค่ะว่าโรงเรียนจะสมัครได้อีกทีเพราะว่าเหมือนเรา drop เรียนเพื่อมาเรียน homeschool อะค่ะ
อ๋อเรา drop เรา drop
ใช่ใช่ใช่
เอ้า เรา drop คือเรา drop เราจบมสามถูกต้องไหมตอนนี้
ใช่ค่ะใช่
อ่าแล้วตอนเรายังไม่ได้ต่อมสี่ที่ไหนเลยถูกต้องไหมครับและไอการเรียน
ใช่ค่ะใช่
homeschool เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เรา up ความรู้ไปอยู่มห้าเลยได้ไหม
ได้ค่ะเพราะว่า
ใน เทียบอะเนาะสอบเทียบ
คือการเรียน ใช่ใช่ใช่ ไม่แน่ก็อาจจะเทียบมหาลัยเลยค่ะ
อืม อ๋อก็คือจะกะจะเรียนจนมหาลัยเลยอ่ะแล้วการเรียน
ใช่
homeschool นี่มันแตกต่างจากการเรียนแบบปกติยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อยสิความแตกต่าง
อืมความแตกต่างน่ามันน่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่าเพราะว่าแบบหนึ่งเรามีสมาธิกับการเรียนค่ะแล้วแบบเออเราเหมือนเราได้มาตั้งใจเรียนจริงๆโดยที่แบบไม่มีสภาพแวดล้อมคือแบบมีเพื่อนหรืออะไรมากวนค่ะ
อืม อืมแพงไหม homeschool เนี่ยแต่ละคอร์สเนี่ย
ก็แพงอยู่นะคะบาง
ประมาณเท่าไหร่ครับลอง
20,000ถึง50,000ค่ะแต่ละคอร์สก็ใช่
20,000ถึง 50,000ต่อเดือนเหรอครับต่อเดือนเหรอ
ใช่ใช่
อุ๊ยขอถามเป็นแบบ
อาทิตย์ค่ะ
อ๋อ
อาทิตย์
อาทิตย์ละ 20,000นี่เรียนทุกเดือนไหมครับทั้งเดือนไหม
ใช่ ใช่
อาทิตย์20,000 ถึง 50,000
ไม่ไม่ไม่ทั้งค่ะไม่ทั้งไม่ทั้งค่ะไม่ทั้ง
ก็คือจบแล้วหนึ่งวิชาอย่างเงี้ยเหรอครับหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะหนึ่งวิชาจะเรียนประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ แต่ว่าก็จะเรียนแต่วิชานั้นวิชาเดียวแล้วก็จะเข้าใจได้ง่ายอืม
อื มเขาก็จะเข้าใจได้ง่ายว่าเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่
โอ้โหแล้วคืออาจารย์ที่มาสอนคือเขาเป็นอาจารย์วัยรุ่นเหมือนเราไหมหรือว่าเป็นอาจารย์ที่แบบแก่เลย
วัยกลางคนนะคะประมาณ 20
วัยกลางคน
25อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมอ๋อก็เป็นแบบรุ่นพี่เราหรือว่าอย่างงี้ใช่ไหม
อืมใช่ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น
อืมอืมประมาณนั้นอ่ะเรารู้พอรู้เรื่องการเรียนของน้องไปแล้วแล้วขอถามหน่อยเป็นคนกรุงเป็นคนจังหวัดอะไรฮะเป็นคนจังหวัดอะไร
กรุงเทพค่ะ
คือเกิดมากรุงเทพเลยเหรอ
ใช่ค่ะใช่
คือเกิดมาก็อยู่กรุงเทพพ่อแม่ก็เป็นคนกรุงเทพถูกต้องไหมหรือว่าพ่อแม่เป็นคน
เออพ่อแม่เป็นต่างจังหวัดค่ะต่างจังหวัด
จังหวัดนี้จังหวัดไหนฮะจังหวัดไหน
แม่เป็นคนอุบลค่ะพ่อเป็นคนนครสวรรค์ค่ะ
อุบล เอ้า
เหมือนพิธีกรเราเลยนะครับ
เอ้า พ่อก็ได้พ่ออยู่แถวไหนครับคุณพ่ออยู่แถวไหน
ไม่รู้นะคะไม่ได้ถามแต่ว่ารู้ว่าพ่ออยู่จังหวัดแม่อยู่จังหวัดอะไร
อ๋อ แล้วเคยมานครสวรรค์ไหม
เคยค่ะเคยตอนเด็กๆไปพวกแบบเยี่ยมญาติค่ะ
ไปมาทำอะไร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  อ่ะเยี่ยมญาติเยี่ยมญาติอ๋อพ่อคุณพ่อเป็นคนจังหวัดเดียวกับพิธีกรเลยฮะบังเอิญบังเอิญจริงๆนะแม่
ใช่ ใช่ <laughs>
แม่แล้วถามหน่อยว่ามีหนุ่มๆมาจีบไหม
ใช่ค่ะ อะไรนะคะ
มีหนุ่มๆมามีหนุ่มๆมาจีบไหมครับอายุ 16แล้วเนี่ย
มีค่ะ มีค่ะมี
มีแบบมีในที่นี้มีในโรงเรียนหรือว่าอะไรฮะหรือว่ายังไง
ในโรงเรียนก็มีค่ะ
ในโรงเรียนก็มีเป็นยังไงมันเป็นยังไงคือเอางี้ตั้ง26มามีความรักแล้วมีแฟนมาแล้วกี่คน
ใช่ ก็ <laughs> โอ้โห
โอ้โห
ขอไม่ตอบแล้วกัน <laughs>
โอ้โหนี่ก็คืออ่ะถ้าพูดต่ำๆ10 คนเนี่ยน้อยไปไหม
โอ้ยเยอะไปเยอะไปค่ะเยอะไป
เออเยอะไปเหรออ๋อก็คือไม่คือที่เราถามเรื่องแฟนเพราะว่าเราอยากจะรู้ว่าเอ้ยไปเจอเขาได้ยังไงไปนู่นนี่นั่นได้ยังไง
ใช่ อืม
อ่า ว่าผมเครียดนะผมไม่รู้จะถามยังไงแล้วเพราะว่าด้วยความที่แบบ
<laughs> เอ้ยถามได้ค่ะถาม
อายุ 16 17 15ห่างกับผม9 ปีอ่ะ
ไม่เผ็ดเด็กกินได้
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เผ็ดเด็กๆกินได้
อ่า โอ้โห9 ปีอ่ะเรื่องด้วยที่อายุมันต่างกันผมจะเลือกคำถามที่มันซอฟต์ๆแล้วกันถามหน่อยสถานะตอนนี้ โสดไหมเราอยู่บ้านคนเดียวน่ะโสดไหม
อืมโสดค่ะโสด
โสดสนิทไหม
อืมไม่สนิทค่ะพอมีคนคุยอยู่บ้างค่ะ
อืมก็คือโสดตอนนี้คือไม่มีแฟนเลยถูกต้องไหม
<chuckles> ใช่ค่ะ
อืมเอาละฮะหนุ่มๆคนไหนที่ดูอยู่นะตอนนี้นะอายุพอไล่เลี่ยเดี๋ยวเราไปถามก็ไปถามสเปคเขาอีกทีว่าเขาชอบแบบไหนแต่หนุ่มๆคนไหนที่โสดรู้ตัวว่าโสดหรือว่าอะไรฮะน้องเขาโสดเช่นเดียวกันนะฮะอ่ะไปที่สเปคเลยแล้วกันว่าคุณข้าวฟ่างนะน้องข้าวฟ่างน้องชอบสเปคแบบไหนอ่ะผู้ชอบผู้ชายแบบไหนแบบที่แบบ
สเปคหน้าตาหรือนิสัย
อ่ะหน้าตาก่อนอ่ะหน้าตาก่อนละกันรูปร่างอ่ะ
หน้าตา ไม่มีค่ะไม่มีเลยยังไงก็ได้ใช่ยังไงก็ได้ค่ะ
ไม่มีเหรอ คือแบบน้องๆหนูหนูหนูอย่างหนูหนูเนี่ยมันน่าจะแบบชอบแบบแนวแบบเคป๊อปป้าเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแบบโอป้าสลังเงอย่างเงี้ย
ถามว่าชอบไหมมัน <chuckles> โอ้ยแต่ส่วนใหญ่ชอบผู้ชายอวบนะคะแบบกอดอุ่นๆ
อืม อวบกอดอุ่นๆเอาครับใคร่อ้วนครับมาโชว์พุงเลยครับโชว์พุงเลยครับ
ใช <chuckles> ใช่ค่ะแบบเนี่ยอยากได้อวบๆหน่อยค่ะกอดอุ่นดีมันดูน่ารักดีค่ะ
ก็คือแบบเปิดพุงเลยเงี้ย อ๋อกินอิ่มนอนอุ่นหุ่นไม่เกี่ยวอย่างเงี้ยเหรอ
อืม <laughs>
เออเขาคุณหุ่นหมีว่างั้นชอบไหมหุ่นหมี
เออชอบอยู่นะมันดูแบบนุ่มนิ่มดีอะค่ะ
นุ่มนิ่มอะไรมันนิ่มนิ่มอะครับเนี่ย
<laughs>
ฮะ อะไรมันนุ่มนิ่มครับเนี่ย พุงมาถึงพุงมาถึงพุงใช่ไหม
<laughs> ใช่ ถึงพุงใช่
อื มอ๋อ เรือฮะเสียอาการครับผมเสียอาการนิดหน่อยฮะโอ้ดีอ่าแล้วไงต่อ
ขอให้น้องพูดว่างูเยยหน่อยครับแบบ
นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มชอบคนนุ่มไอ้ยตำรวจตำรวจอย่าเปิดบ่อฮะอย่าเปิดบ่อนะผมก็นิดนิดหน่อยนะฮะ
ใช่ <chuckles>
<laughs> ปิดแป๊บนึงปิดบ่อเลยครับปิดบ่อเลยครับปิดบ่อเลยครับปิดบ่อได้ละเออโอเคครับผมแค่หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น แล้ว อุปลักษณ์นิสัยล่ะเราชอบคนแบบไหน
เออมีความเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ
มีความเป็นผู้ใหญ่
ใช่ผู้ใหญ่อบอุ่น
เราชอบคนอายุเยอะไหมเราชอบคนอายุเยอะ
ชอบค่ะชอบคนนั้นคนโตกว่าเราค่ะ
ชอบ ประมาณเท่าไหร่ต้องพูดก่อนประมาณเท่าไหร่
เออ
อายุประมาณเท่าไหร่ที่เรา อะ
18ยัน25ค่ะ
18จาก25ทำไม
<laughs>
มันโดนหมดเลยครับเนี่ย อ๋อเราชอบคนอายุเยอะใช่ไหมเราชอบคนอายุเยอะอ่าอ่าอ่า
ใช่
อ่าครับฟังไว้นะครับหนุ่มๆ18 25นะน้องๆน้องก็ชอบไอซีกันบ้างฮะน้องข้าวฟ่างหรือว่าน้องแซมมี่ รู้จัก GTA roleplay มากี่เดือนแล้วฮะตั้งแต่รู้จักมา
ก็ เออครึ่งปีได้แล้วมั้งคะ
ครึ่งปีครึ่งปีนี่รู้จักตั้งแต่ตอนไหนพฤษภา
ใช่ค่ะ ก็
ว่าไง
ประมาณนะคะพอมันเริ่มติดโควิดเราก็หาเกมเล่นนะคะ
อ
นั่นื ใช่แล้วเราก็ได้รู้จัก
ม
FiveM เราก็เลยลองมาเล่นดูค่ะ
อ๋อ
อืม
อ่ะประเทศแรกที่เราเล่นเราเล่นประเทศไหนมาครับ
เล่นออสการ์ค่ะ
ออสการ์ อ่ะแล้วไงต่อฮะเราเล่นออสการ์เราเล่นมากี่เดือน
<chuckles> อืม โหก็นานอยู่นะคะหลายเดือนอยู่อ่ะ
อืม
อืม
แล้ว แล้วเราเล่นอ่ะทั้งหมดทุกประเทศทุกประเทศที่เราเล่นเราเล่นมากี่ประเทศละ
โหหลายประเทศอยู่นะคะเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่มีหาประเทศลงไม่ได้ค่ะก็เป็นขาจรแบบไปอยู่อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ย้ายใช่อยู่อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ย้ายไปเรื่อย
อืม เป็นขาจร ก็คืออยู่ประเทศไหนปุ๊บก็ได้คนคุยอยู่ประเทศไหนก็ได้คนคุยหา contact
<laughs>
แล้วก็คุยยับเลย
ๆเอาไม่ถึงขนาดนั
ตอนหลัง ไม่ถึงขนาดนั้้
น
น อ่ะแล้วถามหน่อยว่าทำไมต้องมาเล่นประเทศนี้เพราะอะไรใครชวนมา
อ่าพี่ชายคนหนึ่งค่ะเป็นตำรวจด้วยกันนี่แหละค่ะ
อืมพี่ชายคนหนึงเป็นตำรวจด้วยกัน
ใช่
คือตอนนี้เขาเป็นตำรวจอยู่ประเทศนี้ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะใช่
อืมเขาชวนมาเล่นเป็นตำรวจที่นี่อ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเราก็เลยมา
ใช
เราก็ตามคนนี้อยู่แล้วเล่นด้วยกันมาอยู่แล้วถูกต้องไหม
่ ใช่
พี่ชายคนนั้นเขาชื่อใครเขาชื่ออะไรชื่ออะไรลองเล่าให้เราฟัง
คือ ชื่อลีโอค่ะ
อ๋อลีโอ่
ใช
อืมแต่แล้วความรู้สึกที่มาเล่นประเทศนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่มาเล่น3 เดือน
อืม community รู้สึกน่ารักดีค่ะคนในประเทศแบบใช่น่ารัก
น่ารักดี อืมมีอะไรอยากให้ประเทศนี้ปรับปรุงไหม
อืม ก็ หนึ่งเลยนะคะเขาพูดคำจาใส่ตำรวจค่ะ <chuckles> บางทีแบบเข้าใจว่าอารมณ์เกมค่ะแต่ว่าแบบบางทีพูดใส่ตำรวจแรงเกินค่ะตำรวจมีหัวใจค่ะ
อืมคำพูดคำจา อืมอืม อืม
อย่าทำเราได้มุยอย่าทำเราได้มุย
อืม ตำรวจก็มีหัวใจเนาะแล้ว
อย่าทำเราได้
<laughs>
เราขอถามหน่อยเราเล่นใน GTA เราเป็นตำรวจแต่เรารองรับเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่รองรับอารมณ์ของคนทั้งเมืองเลยนะ
ใช่ค่ะใช
เราแล้วหนูเข้าฟังนี่หนูเป็นเด็กนะหนูมีวิธีจัดการอารมณ์เรื่องตรงนี้ยังไงอะครับ
่ อ๋อ
ฮะ
คือก่อนหน้านี้เคยเล่นแก๊งมาค่ะแล้วแก๊งโดนแรงกดดันมาหนักอยู่แล้วนี่ก็เลยแบบเฉยๆมากกับการที่แบบโดนแรงกดดัน
อืมเพราะคิดว่ามันก็คือใน IC ถูกต้องไหม
ใช่ใช่มันก็คือเกมค่ะใช่มันก็คือเกม
มันไม่ได้ด่าจริงอื มอ่ะ อ่ะใน IC สถานะเป็นไงบ้างเล่าให้เราฟังหน่อย
สถานะ
มีแฟนหรือยัง
มีแล้วค่ะ
ใช่ไอ้บ๊อบหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
คุณบ๊อบเรียกว่าคุณบ๊อบแล้วกันคุณ
มาเก็ ต
ฮะ
บ๊อบแล้วกัน
เฮ้ย
ไปรู้จัก
คนชอบคนแก่กันเหรอวะฮะถามจริงๆเหอะ
<laughs>
ใจเย็นครับคุณจุกคุณจุกกับคุณแจ็คใจเย็นครับใจเย็นคุณใจเย็นนะ
มันเป็นนะมันหนีตรงไหนอะมันหนีตรงไหน
อ่าใจ
แจ็คไม่ยอม
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นนะ
อยากร้องไห้ว่ะ
ผม
<chuckles>
ผมขอถามนิดนึงว่าไปเจอคุณบ๊อบได้ยังไงฮะไปเจอคุณบ๊อบได้ยังไง
โอ้โหตอนนั้นกำลังคาบอาหารให้สอนอยค่ะตอนนั้นรู้สึกช่วงที่สอนอโดนลดเงินเดือนค่ะ
ครับผมอ่า อ่าลดเงินเดือน
นี่ก็เลยแบบใช่ทำอาหารให้คนในสอนอกินจะได้แบบไม่ต้องเสียตังค์แบ่งเบาภาระค่ะเรื่องเงิน
อืม อ่าอ่าครับอ่า
และทีนี้ไปเจอคุณบ๊อบแต่งตัวใส่หน้ากากเลมอนแล้วเปิดเพลงเลมอนเลมอนนะคะเพลง
อ่าอ่าอ่าเลมอนเลมอน
โฆษณาใช่เลมอน
อ่าอ่าอ่า
เราก็เลยแบบเออเราเป็นคน friendly ไงเราก็เลยทักว่ามาเลมอนเลมอนอะไรวันนี้ค่ะเขาก็
อ่า เออมาเลมอนเลมอนอะไร
เอ้ยใช่ก็เลยได้คุยค่ะก็ได้คุยแล้วเขาก็
เออเขาก็ว่าไง
เห็นว่าเป็นตำรวจเขาก็คุยแล้วก็ให้เพชรมาตีตู้ล็อกเกอร์ตำรวจค่ะ
โอ้ย
โอ้ยอยู่ดีเขาให้เพชรเลยเหรอ
ป๋าด้วย
ใช่ค่ะนี่งงมากเลยเขาบอกว่า
ป๋าด้วย จีบสไตล์เสียนี่หว่า
ไอ้เวนนี่มันสุดยอดจริงมันหล่อได้ซื้อใส่เปนี้ด้วยนะอ่ะแล้วไงต่อครับแล้วไงต่อ ป๋าบ๊อบฮะอ่ะ
<laughs> ก็ได้คุยเรื่อยๆเขาก็ทำปิ่นโต
แล้ว เขาขอเบอร์เราเหรอหรือว่าไง
ใช่ค่ะตอนนั้นก็ระหว่างที่ไปเขาก็ชวนไปทำปิ่นโตเขาบอกจะไปเป็นเพื่อนนี่ก็เลยเออได้ช่วงนั้นเราก็
เอาคือเขาเสนอตัวเลยเอาง่ายๆเสนอหน้าเลยแหละเสนอเหงือกเสือกทุกงานนะบ๊อบแหละใช่ไหม ใช่ไหม
<laughs>
เอออ่ะเขายังไงเขายังไงเขายังไง
เขาก็ไปทำด้วยค่ะเขาก็ช่วยทำ
เขา เราก็ไปทำเราก็ไปทำไปทำงานกับเขาด้วย
ใช่ แล้วระหว่างที่แบบเออเราบอกว่าเราทำรอบนี้เราจะไปนอนแล้วเขาก็ขอเบอร์ไว้
ขอเบอร์โทรศัพท์ไว้
<laughs>
อ่ะแล้วไงต่อครับ
ก็เลยได้คุยกันค่ะเขาก็คอยทำปิ่นโตมาให้เราทุกวันค่ะ
เออทุกวันเลยเหรอไม่เคย
เรื่อง มันมีพักหนึ่งเลยค่ะแบบให้วันละแบบ40กว่าอันเลยอะ
โอ้โห
โอ้
ได้ถามเขาไหมครับว่าเขาไปขโมยของคนในแก๊งมาหรือเปล่าครับ
ว้า ฟอร์มป๋าหมาแก่เนี่ย
ฮะได้ถามเขาหรือเปล่าว่าเขาไปขโมยของคนในแก๊งมาหรือเปล่าครับหรือว่ายังไง
เอ๊ะ
ไม่รู้แต่ว่าที่ได้ยินที่คนอื่นพูดมาเขาว่ายน้ำตอนนั้นเขายังไม่มีเลยเขาว่ายน้ำไปตกปลาเลยค่ะ
โอ้โหว่ายน้ำไปตกปล
วะ
โห
าโอ้โห
คือถึงกับต้องให้คนอื่นมาบอก
ตอนผมขอเขาพูดอะไรผมรู้ไหม
โอ้โห
ผมขอรู้ไหมไม่ตอนผมขอเขาพูดอะไรผมไหมคุณรู้ไหมคุณตี
อ่ะอ่ะครับผม
เขาบอกผมว่ามึงก็ไปทำเองดิดูดิดูเขาพูดกับผมดิเขาพูดกับผม
โอ้โห
เขาบอกว่าเขาว่ายน้ำไปตกปลาเหรอครับ
ไม่มันมีคนเห็นด้วยค่ะมันมี
เขาเรียกว่า
มีคนเห็น
คนเห็นด้วยใช่
เรียกแต้มสงสาร
โอ้โหแล้วเธอได้ถามหรือเปล่าว่าไอ้คนเห็นนั้นน่ะรู้จักไอ้บ๊อบหรือเปล่าครับฮะ
ฟอร์มป๋าหมาแก่นะ
อ๋อ
ฮะแล้วรู้จักกับคุณบ๊อบหรือเปล่าฮะ
ไอ้กับคนที่บอกค่ะแล้วที่เห็นคุณบอไปพี่เฉยค่ะพี่เฉยเขาเป็นคนมอง
รายการนี้จะไม่เอ็นเอียงนะฮะรายการนี้จะไม่เอ็นเอียงฮะ อ๋อเป็นคนมอง
อ๋อ ใช่ไม่พี่เฉยค่ะพี่เฉยพี่เฉยเขาเป็น
อืม
พี่กรณ์ครับ
คนบอกว่าเห็นว่าแบบ
ครับผม
ขอฮิวนะครับ21
อืม
แฮชแท็กเลยฟอร์มป๋าหมาแก่นะบ๊อบเนี่ย
อ่า อ่ะครับแล้วไงต่อครับผมรู้สึกว่าผมเริ่ม เหนื่อยใจฮะเหนื่อยใจมากเลยอ่ะ
<laughs>
แล้วมันยังไงเขาก็เราก็เลยซาบซึ้งเหรอตอนที่มีคนมาเล่าให้เราฟัง
เออเราก็เลยแบบเอ้ยเขาน่ารักดีเขาดูใส่ใจดีค่ะเขาดูอบอุ่นเออเขาดูอบอุ่นดีค่ะน่าจะดูแลได
เขารู้ทุ่มเทให้เรา ทุ่มเทให้เราอ่า อื้ มอบอุ่นนะดูแลเราได้แล้วไงต่อก็เลยคุยกันมาเรื่อยๆเหรอหรือว่ายังไง
ก็เลยใช่ค่ะก็เลยคุย
คุยกันนานไหมคุยกันนานไหมกว่าจะคบกัน
อืมไม่ถึงเดือนค่ะ
ไม่ถึงเดือนอ๋อไม่ถึงเดือนอ่ะแล้วไง
ใช่ ไม่ถึงเดือนไม่ถึง
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นฮะทำไมเราถึงกลับถึงคบกับเขาคนนี้ มันตอนนั้นนะตอนนั้น moment นั้น
ก็จะมีช่วงพักที่เวลาเราตรงกันค่ะก็ไปอยู่ด้วยกัน
ช่วงพักเวลาที่เราตรงกันคืออย่างเช่น
อืม คืออย่างเช่นแบบเออเราในเมืองเราไม่มีเคสแล้วเราก็ชอบไปพักไปตีลิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าแล้วเขาอ่ะ
อ่าเขาก็เออก็ช่วงที่เขาทำปิ่นโตมาให้ก็ว่างด้วยกันพอดีนี่ก็เลยชวนไปขับรถเล่นค่ะ
แล้ว อืมมันเกิดอะไรขึ้นครับแบบคุณสองคนที่ตกลงปรงใจมาเป็นแฟนกัน
ก็เปิดเพลงจีบกันไปจีบกันมาค่ะก็เลยแบบเออเขา
แล้วไงต่อครับเป็นเพลงอะไรเป็นเพลงอะไรบ้างอ่ะลองพูดชื่อเพลงสักเพลงเดี๋ยวคุณแจ็คเตรียมไว้พูดสักเพลงหนึ่ง
อืม เออจำได้เพลงเดียวอ่ะคือ
เพลงอะไรครับเพลงอะไรฮะ
ลองมาคบกันดูไหมค่ะ
26
เพลงอะไรอะเพลงอะไร
โอ้โห
เออมันชื่อ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจมาไร
เหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พัก
ใช่ค่ะใช่
นึกว่าเขาสิงโตนึกว่าเขาสิงโต
บอมาแก่ บอมาแก่
แม่งอ่ะแล้วไงต่อครับแล้วเปิดเพลงมาคบกันดูไหมแล้วไงต่อครับ
เย้
ก็เลยได้คบกันค่ะ
ก็คือคุณก็ตกลงเหรอหรือว่าไง หนูก็ตกลงเหรอหรือยังไง
แซมมี่จะดูร้ายกาจมากเลยนะคะเพราะแซมมี่เป็นคนเปิดเพลงนั้นค่ะ
เอ้า
<laughs>
ผมไปทำแล้วรายการนะผมไปทำละ
มีแก่กว่าหมาไอ้บ๊อบอีกนะครับ บอหมาแก่กว่าไอ้บ๊อบเกิดขึ้นแล้ว
<laughs>
แม่ง อะไรที่มันเป็นข้อดีของตัวคุณบ๊อบครับที่ทำให้เราชอบถึงขนาดนี้อ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
ความใส่ใจของเขาอะค่ะ ไม่ถึงแบบ
ได้แต่มองหรือเปล่าครับ
<laughs> มันเนี่ยแบบเออถึงแม้เขาจะมี story อยู่แต่เขาก็พยายามที่จะทำปิ่นโตมาให้เราอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ไม่ได้ถามหรอกครับเขาไปปล้นใครมาหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยฮะเขาทำหรือเขาปล้นนะครับลองถามดีๆนะ
ก็ยัง <laughs>
ต้องถามดีๆนะ ผมไม่ถามแล้วว่าคุณคบกันมากี่เดือนใน IC ผมถามหน่อยว่ามันลามไป OC ได้ยังไง
เขาก็ขอค่ะก็ขออยากแบบ
Once upon a time
อยากคุย Discord
ใคร
in the middle of
ด้วยอะไรประมาณเนี้ย <chuckles> ก็ พอ Discord อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
Once upon a time
อย่างน้อยก็ ไม่ใช่ จุกคนเดียวหรอวะ
in the middle of nowhere.
ไอ้เซิร์ช
Wait.
<laughs> เจอ
อ่ะเขาขอ Discord เราครับอ่ะแล้วไงต่อ
อืมก็ได้คุยค่ะได้เลยได้คุยกันได้อยู่ Discord ด้วยกันค่ะ
คุยกันแบบ call กันยันเช้าเลยไหมหรือว่ายังไงหรือว่าหลับเลยจนหลับไปหรือว่ายังไง
ก็มีจนหลับไปบ้างค่ะมีคาสายกันบ้าง
เขาเรียกว่าทิ้งสาย อ๋อ อ่า
<chuckles>
อ่าสายไหม
อ้า
อ่า
ยอ่า
อ่า แล้วไงต่อครับแล้วไงต่อ
เออ
ก็คือแค่ Discord ถูกต้องไหมนะตรงนี้
<chuckles> ก็มีค่ะก็มี <chuckles>
อ่ะ คืออะไรต่อครับเล่าเลย
ก็มีคุย Discord กันค่ะ
แล้วไงต่อ มีอย่างอื่นอีกไหม
ไม่มีค่ะไม่มีแค่ Discord อย่างเดียวค่ะแค่ Discord อย่างเดียวใช
อ๋อไม่มีแค่ Discord อย่างเดีย วอ๋
่
มีไลน์ไหมมีไลน์ไหมครับ
อ
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มี
ไม่
ไม่มี
อ๋อ
คุณมีไลน์ให้ผมไหม เอาโทษที
<laughs>
ผิดที่
แม่งมุกเดิมมาแจ็คจุกมันมามุกเดิมว่ะ
<laughs>
ได้กินไอไหม
ทำไมเด็กเขาจะโดนอย่างนี้วะ
ไม่ได้กินไอไหมได้กินไอไหม
โอ้ย
ได้กินอะไรครับ
กินอะไรฮะ
ได้กินไอแบบคนแบบ เพจอะใช้เพจอะเอามุกเพจมาเล่นอะต้นตีน
อยากเล่นครับ
อ่า แล้ว แป๊บนึงฮะ คือช่วงเวลาที่แบบไม่ได้เล่นเกมเราก็จะคุย Discord กับคุณบ๊อบถูกต้องไหม
อือฮึ
เรื่อยๆไปเรื่อยๆถูกต้องไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะใช
อื่ แล้วเราคุณบ๊อบเขาได้พูดเกี่ยวกับความรู้สึกเขาไหมใน OC
อืมก็ไม่ได้พูดนะคะแล้วก็แค่คุยคุยคุยกัน
ไม่พูดเหรอ คุยนี่คุยแบบสัพเพเหระไปเรื่อยเหรอหรือว่าไง
ใช่ค่ะใช่
อืมก็คุยจนกว่าหลับไปเลยอะเหรอ แล้วคุยจนหลับไปเลยเหรอ ฮะ
บางทีคือ
คือหนูยังไงฮะ
ก็ไอตอนที่คุย OC กันเขาบอกอยากเฝ้าตอนเรานอน
อ่า อยากเฝ้าตอนเรานอน
หัว ความหมานะ
อยากเฝ้าตอนเรานอน
ความหมาเล่นไฮไฟนะ
อ่า มันเป็นยังไงครับไอ้คำว่าอยากเฝ้าตอนเรานอนเนี่ย
ความหมาแก่จริง
เรา
เฟซบุ๊กเปิดใหม่ๆอยู่เลยเนี่ย
มันเป็นยังไงฮะมันยังไงมันยังไงมันเกิดอะไรขึ้นนะตอนแล้วมัน
มันก็เลยได้คุยกันเฉยๆค่ะมันก็เลยแบบ
ไม่ถึงว่าเขาพูด
ร้อยเลยนี่มันร้อยเลย
ใน IC ถูกต้องไหมว่าอยากเฝ้าตอนเรานอนเราเขาก็เลยไปขอ Discord
ใช่ค่ะใช่ใช่เขาพูดในไอซีแล้วก็ไม่ได้อะไรค่ะ
แล้วเขาก็ อ่า
อืมก็เลย
จะมันจะ
เราก็ ขอ อวยพรแล้วกันว่าขอให้
อืม
น้องข้าวฟ่างประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียนความรักแล้วก็ในการใช้ชีวิตนะฮะแล้วอยากให้น้องข้าวฟ่างยังเด็กอยู่อยากให้มีสติในทุกๆครั้งในการตัดสินใจถูกต้องไหม
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วหนูยังเป็นเด็กอยู่หนูต้องเจออะไรอีกเยอะมากผมบอกเลยนะครับตอนแรกผมก็คิดว่าเหมือนกันเด็กต้องเจออะไรอีกวะมันจะมีอะไรมากมายที่ต้องเจอมากกว่านี้อีกเหรอมีแน่นอนฮะเป็นเรื่องที่เราไม่ได้คิดไว้มีแน่นอนเยอะแยะมากมายอยากให้น้องใช้สติทุกวินาทีในการใช้ชีวิตโอเคไหมฮะเพื่อให้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องมองย้อนกลับไปแล้วบอกว่าเฮ้ยเราไม่น่าจะทำแบบนั้นเลยเราไม่ควรที่ทำแบบนั้นเลยวัยรุ่นคึกคะนองได้เฟี้ยวฟ้าวได้เฮฮาได้แต่ต้องมีสติด้วยแล้วก็คำนึงถึงพ่อแม่ด้วยโอเคไหมครับหนู
ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคไหม อย่างที่ผมฟังเรื่องราวของน้องข้าวฟ่างมาทั้งหมดก็คือน้องเขาเป็นคนที่ friendly มากเป็นคนที่อารมณ์ดีเป็นคนที่เฮฮาปาร์ตี้และผมบอกเลยผู้หญิงคนนี้ใครอยู่ข้างๆใครอยู่ใกล้ด้วยมีแต่ความสุขแน่นอนครับทางเรา 3คนพิธีกรทั้ง4คนก็ขออวยพรนะฮะขอให้น้องข้าวฟ่างเจอคนดีๆในชีวิต
ครับผม ครับผม ครับผม
ตอนนี้มีครอบครัวที่พร้อมแล้วมีครอบครัวที่พร้อมแล้วแล้วเราฟังมาแล้ว
ครับผม
สิ่งที่เหลือคือขอให้เจอคู่ชีวิตดีๆขอให้เจอเพื่อนดีๆครูดีๆ
ครับ
และขอให้เจอชีวิตในแบบที่น้องต้องการนะขออวยพรให้นะครับ
ครับผม
อ่ะ
ครับพอดีไม่ได้อาบน้ำนะ
โอเคประมาณนี้นะในเรื่องราวของความรักของ
ครับ
คุณข้าวฟ่างแขกรับเชิญใน EP 18 ของเราเป็นไงบ้างครับทุกท่านชอบไหมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะถ้าให้รายการเรานั้นมีต่อไปเรื่อยๆเรื่อยนะและใครอยากสนับสนุนสามารถสนับสนุนได้เลยนะเต็มที่ไม่รู้ว่าช่องทางไหนก็แล้วแต่นะฮะสนับสนุนได้เลยนะฮะอ่ะแล้วทีนี้น้องข้าวฟ่างถามหน่อยว่าน้องข้าวฟ่าง stream บ้างไหม stream ไหม
ไม่ค่ะไม่แต่ในอนาคตไม่แน่ค่ะ
ทำอะไร ไม่แน่แล้วถ้า
ใช่
stream จะเปิดกล้องไหม อยากเปิดกล้องไหม
ไม่ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวก่อน
เปิดกล้องเถอะเผื่อแบบ มีท่านผู้ชมแบบอยากสนับสนุนน้องเต็มที่เลยนะเดี๋ยวได้ฟังเสียงแล้ว
<laughs> อืม
อย่างน้อยๆต้องมีคนดูแล้วคนหนึ่งอ่ะ
ใช่ครับแล้วดูทั้งวันด้วยดูจากทรงอ่ะ
<laughs>
แล้วดูไม่หยุดด้วย ต้องมีแล้วต้องมีแล้วดูยันเช้าดูยันน้องหลับแล้วยันน้องตื่นอะไรประมาณเนี้ย
โห
มีแน่นอนอ่ะ นะในอนาคตไม่แน่หรอกต้องไหมแต่ขอให้น้องเรียนก่อนให้น้องโฟกัสเรื่องการเรียนก่อนนะอย่าไปคะยั้นคะยอให้น้อง
ใช่ค่ะใช่ <chuckles> ใช่ค่ะ
stream นะ โอเคไหม โอเคมา เราลุกขึ้นมาฮะเราลุกขึ้นมาฮะเราก็อยู่ช่วงท้ายของรายการแล้วฮะคุณข้าวฟ่างลองลุกขึ้นมาหน่อยนะขอบคุณมากนะที่สละเวลาของน้องข้าวฟ่าง มาสัมภาษณ์กับรายการเรานะเป็นไงบ้างสนุกไหมชอบไหม
สนุกดีค่ะชอบเฮฮาดีค่ะ
ก็อย่าลืมติดตามเราได้นะฮะกับรายการ The กามเวอร์ นะฮะ EP ที่ 18 นะฮะก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับตอนสุดท้ายนะอยากให้คุณข้าวฟ่างพูดคำคมจากสโลแกนของเรานิดนึงนะฮะฟังนะ
เบื่อแล้วเป็นใครอยากเป็นคนที่ใช่มากกว่านะคะ
โอเคครับก็จบไปแล้วกับ EP ที่ 18 นะครับก็อย่าลืมนะฮะถ้าชอบรายการนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอะไรที่ล่วงเกินไอ้แจ็ค พูดรู้เรื่องแล้วอะไรที่ล่วงเกินอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้จบไปเป็นเท่านี้ครับอ้วนทั้ง5คนนะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอเดอะกามเวอร์ EP หน้านะฮะเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายเดี๋ยวครับคุณ หนูเข้าฟังบ๊ายบายบ๊ายบายคนดูหน่อยบ๊ายบายครับ
จากกันไปจากเพลงที่ได้คบกับ
บ๊ายบาย
แฟนนะครับในเมือง
พูดเลยครับอะไรมีกล้องอยู่หนูก็ฟังพูดบ๊ายบายหน่อย
บุยบุย
บ๊ายบายเจอกันครับเจอกันครับไอ้เซิร์กยืนขวาง
บุยบุย